ทุกคนในที่สุดความพยายามก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นหน้ารักจังนะคะ แต่ว่า จะให้ทุกคนได้เห็นการทำงานของรักจังค่ะ ตอนนี้ใส่ถุงมือเสื้อแขนยาวไม่ใส่แล้วนะคะ เพราะว่าแดดร่มแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ น่าจะหกโมงแล้วค่ะทุกคน คือตรงเนี้ยที่รักจังขุดเนี่ยก็คือเป็น ตัวที่จะใส่ อิฐนะคะ ลงไปในในหลุมนี้เพื่อที่จะใส่ขาขาซุ้มนี่ค่ะทุกคน อันนี้จะคือเอาไว้สำหรับใส่ขาซุ้มลงไปนะคะ เพื่อทำให้ขาซุ้ม ทรงตัวอยู่ได้นั่นเองนะคะ รักจังก็เลยจะต้องขุดหลุมลงไปลึกๆ เพื่อที่จะใส่อิฐบล็อกลงไป อิฐบล็อกลงไปค่ะทุกคน แต่ว่าความลึกยังไม่พอค่ะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็จะแล้วเสร็จค่ะ เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะ ให้ ฐานของซุ้มแข็งแรงมั่นคงค่ะ รักจังก็จะให้อยู่ลึกๆหน่อยนะคะ ลึกๆพอสมควรเพื่อที่ เผื่อเผื่อการวาง วางอิฐบล็อกที่รักจังจะใส่ดินปลูกต้นไม้ด้วยค่ะทุกคนก็ต้องทำให้ลึกตาม ขนาดที่รักจังต้องการค่ะทุกคนเหลืออีกนิดเดียวค่ะ ก็จะได้เท่ากับฝั่งนู้นนะคะ ก็เพิ่มเติมโดยการใช้ ชะแลงค่ะขุดดิน เป็นการเบาแรงแล้วก็ขุดง่ายด้วยค่ะทุกคน ได้ยินเสียงน้อง ไข่หวาน อยู่ข้างๆค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้ารักจังเพราะว่า กล้อง มุมกล้องไม่ได้ค่ะ จะให้ทุกคนเห็น ที่รักจังทำ ต้องใช้มือค่ะทุกคน <laughs> ใช้ที่ตัก ไม่ทันใจ เดี๋ยวลองเอาอิฐบล็อกวางลงไปว่าได้หรือยังตึ้งนี่ทุกคน อึ๊บน่าจะได้แล้วเดี๋ยวรักจังต้องใช้ไม้ วัดสองฝั่งนะคะว่าให้มันเท่ากันกับฝั่งนี้ค่ะ นี่คือฝั่งนี้นะคะ เป็นตัววัด อันนี้คืออิฐบล็อกนะคะรักจังก็จะวัดว่าเขาต่ำจากขอบดินบนนี้เท่าไหร่ โดยประมาณนะคะทุกคน ประมาณนี้ ดูซิว่า เท่ากันไหม ต้องวัด ให้เท่ากันค่ะทุกคนมองเห็นไหม เท่ากันหรือยัง โอ้อีกนิดนึงค่ะทุกคน ลงไปอีกค่ะขอขุดลงไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ค่ะ